รายงานผลการปฏิบัติงาน นางสุพัตรา สืบจากถิ่น ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าหินโงม สรุปผลการปฏิบัติงานจำนวน ห้า ด้าน ด้านการบริหารวิชาการและผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้ามีภาระงานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการดังนี้ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียนจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และมีการพัฒนาหลักสูตรทักษะอาชีพระยะสั้น ต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ครูมีทักษะการคิด การสร้างนวัตกรรม ผ่าน โอ เบค Content Center และโครงการ One Person One Best Practice มีแผนการนิเทศ และปฏิทินการนิเทศ ที่ชัดเจน ครูมีวิจัยในชั้นเรียนทุกภาคเรียน ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารงานวิชาการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดรายวิชาเพิ่มเติม วิชาต้านทุจริตศึกษา สมัครโรงเรียนนำร่องใช้หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และหลักสูตรการศึกษาประถมศึกษาตอนต้น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการจัดทำหลักสูตรทักษะอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการจัดการเรียนการสอนภาษาจีน ส่งเสริมครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการวัดผลและประเมินผลที่หลากหลาย สนับสนุนให้บุคลากรภายในโรงเรียน อบรมเพื่อพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ดำเนินการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning ของครูจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การบริหารงานงบประมาณ ดำเนินการตามระบบการจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ ถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้และเป็นปัจจุบัน รายงานเงินคงเหลือตรงเวลา เปิดโรงเรียนธนาคารร่วมกับธนาคารธกส และรายงานเงินฝากออมทรัพย์ของนักเรียนเป็นประจำทุกเดือน และใช้เงินตามแผนปฏิบัติการประจำปี การบริหารงานบุคคล ข้าราชการครูจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ และรายงานผลการปฏิบัติงานครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยจำนวน เจ็ด ราย ผ่านการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยจำนวน สอง ราย จัดอบรมให้กับครู การอบรมเชิงปฏิบัติการการเขียนรายงานทางวิชาการ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การบริหารงานทั่วไป ด้านอาคารสถานที่ให้ใช้ประโยชน์สูงสุด เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา จัดสภาพแวดล้อมทางด้านกายภาพ วิชาการและธรรมชาติ ให้มีความปลอดภัย ถูกต้อง ตามหลักสุขลักษณะเสริมสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียน และบุคลากรในสถานศึกษา อยู่อย่างมีความสุข และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ผ่านโครงการโรงเรียนคาร์บอนต่ำ โครงการสุขาดีมีความสุข โครงการห้องเรียนคุณภาพ จัดหาบริการและจัดเก็บเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้มีประสิทธิภาพ จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน โดยเยี่ยมบ้านครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การรับทุนกสศในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองแสนสี่หมื่นสี่ร้อยหกสิบ บาท ทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนและยากจนพิเศษ จำนวน สองแสนสามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จัดทำโครงการ Thailand Zero Dropout ติดตามนักเรียนเข้าสู่ระบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้ามีนวัตกรรมในการบริหารจัดการสถานศึกษา Keyword Model มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ โดยประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายอย่างรอบด้าน จำนวน ห้า เครือข่ายได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าหินโงม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าหินโงม สถานีตำรวจภูธรเมืองชัยภูมิ สาขามอหินขาว วัดท่าหินโงม ผู้ปกครองนักเรียน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอน English Program และ Chinese Program ณ โรงเรียนนวมินทราชูทิศพายัพ และโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ ศึกษาดูงานการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับปฐมวัย ในรูปแบบ High Scope ณ โรงเรียนหนองขามวิทยาคาร จังหวัดขอนแก่น งานที่สำเร็จตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง ด้านคุณภาพของผู้เรียน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก พบว่านักเรียนได้คะแนนสูงสุดในรายวิชาภาษาไทย จำนวน ห้า ราย ได้คะแนนดังนี้ เก้าสิบ คะแนน แปดสิบสาม คะแนน แปดสิบสองจุดสองห้า คะแนน เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดห้า คะแนน เจ็ดสิบห้าจุดสองห้า คะแนน และคะแนน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา ด้านการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บุคลากรมีความสามารถในการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ทางด้านการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน การจัดทำวิจัยในชั้นเรียน การสร้างนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ ร้อยละหนึ่งร้อย โดยมีวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ด้านการส่งเสริมการอ่าน ด้านการบริหารและจัดการ ขับเคลื่อนนโยบายสู่การนิเทศเชิงรุกแบบบูรณาการ สู่ห้องเรียนคุณภาพ โดยห้องเรียน ยี่สิบเอ็ด ห้อง เป็นห้องเรียนคุณภาพระดับยอดเยี่ยมจำนวน ยี่สิบเอ็ด ห้อง คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และห้องปฏิบัติการเป็นห้องเรียนคุณภาพระดับยอดเยี่ยมจำนวน เก้า ห้อง การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ในครึ่งปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน โดยไม่ถูกลงโทษทางวินัยและไม่ถูกฟ้องคดีอาญา การได้รับรางวัลของตนเอง ครู นักเรียน และสถานศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ นาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก และรำวงมาตรฐาน ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันวงดนตรีสตริง ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันพูดภาษาจีน ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก และระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การเขียนเรียงความระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม สรุปผลการแข่งขัน เหรียญทอง สิบเก้า รายการ เหรียญเงิน แปด รายการ เหรียญทองแดง หก รายการ เด็กชายธนกรคำพันธ์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันพิซซ่า Gamification Challenge Thailand สองพันยี่สิบสี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ด้านอื่นๆ การระดมทุนทรัพยากร มียอดเงินระดมทรัพยากรจากหน่วยงานต่างๆ จำนวน หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อย บาท จิตอาสา นำลูกเสือจิตอาสาพระราชทานจำนวน ยี่สิบ ราย พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน โรงเรียนบ้านท่าหินโงม เข้าร่วมกิจพิธีเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาอีสาน ณ วัดพระธาตุชัยภูมิ รวมการแสดงพิธีเปิด การแข่งขัน Thailand Earth Trail Season ทู ณ มอหินขาว อุทยานแห่งชาติภูแลนคา ร่วมแสดงพิธีเปิด กีฬาสานสัมพันธ์สามัคคีสี่เขตพื้นที่การศึกษาชัยภูมิ เป็นคณะกรรมการ คณะทำงาน วิทยากร ดังนี้ คณะกรรมการที่ปรึกษา พี่เลี้ยง ในการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ในระยะเวลา หนึ่ง ปี คณะกรรมการตัดสินการแข่งขันแกะสลักผักและผลไม้ เป็นคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์ การสรรหาและเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไป คณะกรรมการประเมินผลงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าสนามสอบ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม
จะบิงโกแล้วยกมือเนี่ยเหลือเหลือเหลือแค่คำว่าอะไรลูก ภูเขากับ ผีเสื้อ